ในราหุลสูตร ขุททกนิกายสุตตนิบาตได้ยินว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสสอนท่านพระราหุลด้วยพระคาถาเหล่านี้เนืองๆว่า จงเป็นผู้สำรวมในปาติโมกข์และอินทรีย์ห้า ปาติโมกขสังวรคือ ปาติโมกข์นั้นกล่าวให้เต็มก็คือกายวาจาและอาชีพนั่นแหละศีลที่มาด้วยกายวาจาและอาชีพ ถ้าเป็นของฆราวาสจะเรียกว่าอาชีวมัทกะศีล เรียกว่าศีลมีอาชีพเป็นที่8ถ้าเป็นของพระภิกษุก็เรียกว่าปาติโมกข์ จริงๆอ่ะกายวาจาและอาชีพอีกนั่นแหละแต่ว่าของพระภิกษุนั้นละเอียดกว่าของฆราวาสเนี่ยนะ เธอจงมีสติ ไปแล้วในกายก็คือให้มีกายคตาสติ อรรถกถาอธิบายถึงว่ากายคตาสติตรงนี้หมายถึงจตุธาตุววัฏฐานการกำหนดธาตุสี่ สัมปชัญญะบัพพะเนี่ยนะสัมปชัญญะสี่ในฐานะเจ็ด อานาปานสติ อาหาเรปฏิกูลสัญญาอันนี้เรียกว่ากายคตาสติตรงนี้เนี่ยนะ จงเป็นผู้มากไปด้วยความเบื่อหน่าย สัพพะโลเกอนาภิรตะสัญญาเนี่ยอันนี้ให้เจริญเอาไว้ให้มาก ให้นึกเบื่อหน่ายในกรรมวิบากและกิเลสเนี่ยนะให้เบื่อหน่ายสามอย่างอันนี้ไว้ให้มาก นะให้เจริญเพื่อนึกเบื่อหน่ายอึดอัดชิงชังในวัฏฏะสามว่างั้นเถอะ ก็มีความรู้สึกว่าบุญนี่มันจะต้องให้ผลนำเกิดอีกแล้วเนี่ยนะนี่ก็น่าเบื่อเหมือนกันนะถ้าเกิดอีกก็มีขันธ์ห้าขันธ์ห้าก็เป็นที่ตั้งแห่งกิเลสเมื่อมีกิเลสก็มาทำกรรมอย่างนี้อีกก็ว่าแสวงหาบุญมันน่าเบื่อหน่ายเนี่ยนะให้นึกเบื่ออย่างนี้ให้ไปมากๆให้เจริญอันนี้ให้มากคิดแบบนี้มากๆถามว่าคิดแบบนี้ดีไหมบอกดีเพราะว่าอันนั้นแหละเป็นไปเพื่อเบื่อหน่ายใน วัฏฏะเนี่ยนะ จงเว้นสุภานิมิตอันก่อให้เกิดความกำหนัดนะเพราะสุภานิมิตนี่ก็จงเว้น แปลว่าอารมณ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความปรารถนาอารมณ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความพอใจหลีกเลี่ยงนะ เอ๊ะที่จริงก็น่าจะดีใช่ไหมไปหาสีสวยๆดูหาเสียงเพราะๆฟังเนี่ยถามว่าน่าจะดีใช่ไหม อ้าวก็เพลิดเพลินอ่ะนะก็เพลิดเพลินกับสีเพลิดเพลินกับเสียงทำไมตรงนี้พระพุทธเจ้าให้เว้น ก็ว่าให้ตรงอ่ะนั่นแหละคืออาหารแสลงดีๆนี่แหละนะ ก็ถ้าคนป่วยอ่ะทำไมเขาหมอจึงห้ามอาหารที่คนนั้นเขาชอบอ่ะนะอาหารชอบของคนไข้อาจจะไม่ใช่เกื้อกูลต่อการหายโรคอะไรเลยเพราะฉะนั้นถ้าไปเพลิดเพลินในสุภาพนิมิตไข้นี่ไม่ได้ลดลงอะไรเลยนะก็นี่แต่ป่วยมากขึ้นป่วยมากขึ้น จงอบรมจิตให้มีอารมณ์เป็นหนึ่งให้ตั้งมั่นดีแล้วในอสุภภาวนาให้ตั้งมั่นในอสุภภาวนานะหมายถึง อสุภะที่มีวิญญาณครองและไม่มีวิญญาณครองอสุภะที่มีวิญญาณครองก็คือ เกสาโลมานะขาทันตาตะโจเนี่ยนะก็คืออาการ32เรียกว่าอสุภะที่มีวิญญาณครอง ส่วนอสุภะที่ไม่มีวิญญาณครองก็ได้แก่ซากศพที่ตายไปแล้ว1วัน2วัน3วันเป็นซากศพสีเขียวขึ้นอืดขึ้นพองไปเรื่อยพวกนี้เรียกว่าอสุภะที่ไม่มีวิญญาณครองให้เธอมีความสงบอยู่กับสิ่งนี้นะ สำนวนว่าให้แสวงหาความสุขจากสิ่งนี้ อย่าแสวงหาความสุขจากสิ่งสวยๆแต่ว่าให้แสวงหาความสุขจากสิ่งไม่สวยนะอันนี้ตรงกันข้ามกันชนิดเรียกว่ากลับหลังหัน ไม่ใช่แบบเฉียงเฉียงหน่อยนะเลี่ยงเลี่ยงอันนี้ไม่ใช่อันนี้กลับหลังหันเลยนะก็บอกว่าปกติทั่วๆไปนะ ก็บอกว่าคนจะดูคนหรือเขาจะดูกันตรงไหนเขาจะดูผิวที่มันอยู่ข้างนอกใช่ไหม แต่ถ้าเป็นคำสอนนะก็บอกว่าเธอจงมองอะไรให้มันหนังกลับเหมือนกันเถอะให้ดูแบบหนังกลับหมดเลย เพราะฉะนั้น ตรงนี้แหละที่เรียกว่ามันขัดต่อโลกซึ่งโลกเนี่ยมีความเพลิดเพลินเป็นที่มายินดีใช่ไหมแต่ของทางธรรมะให้รังเกียจไอ้ความเพลิดเพลินอันนั้นเพราะว่าไอ้ความเพลิดเพลินอันนั้นเป็นเหตุแห่งวัฏทุกข์และให้มีความสงบกับสิ่งนี้ด้วยนะ ไม่ใช่ว่าไม่เพลินอย่างเดียวแล้วให้แสวงหาความสุขจากสิ่งนี้ด้วย มุลาวันจำได้นะ ธรรมะหนึ่งที่ควรเจริญคือ กายคตาสติ สหรคตด้วยความสำราญนะ ก็คือเจริญอสุภะแล้วให้ทำฌานให้ได้จากอสุภะเหล่านั้นให้หาความสุขจากสิ่งเหล่านี้นะ จงอบรมอนิมิตคือวิปัสสนาเนี่ยนะจงอบรมวิปัสสนาแล้วก็ละมานานุสัย ก็ให้เจริญอนิมิตานุปัสสนาเป็นต้นให้มากอนิมิตานุปัสสนาก็คืออนิจจานุปัสสนาให้ตามเห็นขันธ์โดยความเป็นของไม่เที่ยงไม่ถือขันธ์เหล่านั้นโดยความเป็นของเที่ยง ให้ถือขันธ์โดยความเป็นทุกข์ไม่ใช่ถือโดยความเป็นสุขให้ถือโดยความเป็นอนัตตาไม่ใช่ถือโดยความเป็นอัตตาเป็นต้นนั้นก็ไม่ให้ไปถือนิมิตว่าเที่ยงนิมิตว่าสุขและนิมิตว่าเป็นอัตตาเนี่ยนะไม่ให้ไปถือนิมิตเหล่านั้นเลย ซึ่ง ที่พระองค์บอกว่าจงเจริญอนิมิตหรือเจริญวิปัสสนาแล้วก็ละมานานุสัยอรรถกถายก เมฆยสูตรมาอธิบายว่าดูก่อนเมฆยะเมื่อบุคคลได้อนัตตสัญญาด้วยการเจริญอนิมิตตภาวนาคือผู้ที่เจริญอนิจจสัญญาหรืออนิจจภาวนามากๆอนัตตสัญญาก็จะเกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั่นแหละเป็นอนัตตา ก็สิ่งที่ไม่เที่ยงนั่นแหละมันเป็นอนัตตาใครไปควบคุมความไม่เที่ยงได้บ้างอ่ะ เช่นแก่แล้วอย่าตายอย่างเงี้ยนะเกิดมาแล้วอย่าตายเนี่ยใครคุมได้บ้าง ก็ไม่มีใครควบคุมได้เพราะมันเป็นไปตามปัจจัยถ้าใส่ใจโดยความเป็นของไม่เที่ยงโดยมากอนัตตสัญญาก็จะปรากฏก็จะเจริญขึ้นทีนี้ผู้ที่มากไปด้วยอนัตตสัญญาก็จะละ มานะได้ก็จักละมานะได้ก็จะไม่เอาขันธ์อันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตามาเป็นที่ตั้งแห่งการดูหมิ่นและดูแคลนกันที่พระองค์ตรัสกับโสนคฤหบดีบุตรว่า ผู้ที่มีมานะทั้งหลายเนี่ยก็เอาขันธ์ห้านั่นแหละมาเป็นเครื่องเปรียบเทียบก่อให้เกิด มานะเอารูปบ้างเป็นที่ตั้งแห่งมานะเอาเวทนาบ้างเป็นที่ตั้งแห่งมานะถ้าเอารูปเป็นที่ตั้งแห่งมานะก็คือ เช่นว่ารูปอันนี้มันไปเกี่ยวข้องกับชาติตระกูลเราตระกูลสูงกว่า นะหรือเช่นในแง่ของผิวพรรณอย่างเงี้ยนะ ในแง่ของสุขภาพพลานามัยในความเป็นหนุ่มเป็นสาวในความไม่มีโรคอ่ะก็เอาสิ่งเหล่านี้ มาเปรียบเทียบกับคนอื่นว่าเราเนี่ยเท่ากับเขาเราเนี่ยเสมอเขาเราเนี่ยเลวกว่าเขา อันนี้มานะเฉยๆนะบางพวกมันอติมานะ อติมานะนี่ถ้าบอกมานะอันยิ่งแปลเป็นไทยๆว่าดูหมิ่นคนอื่น ก็อาศัยสิ่งเหล่านี้แหละดูหมิ่นดูแคลนคนอื่นเขาไปหมดเลย มันก็ให้ละมานะในอุปาทานขันธ์ห้าแต่นั้นเธอจะเป็นผู้สงบ เพราะการละมานะเหล่านั้นได้แล้วก็เที่ยวไปเนี่ยนะให้เป็นผู้สงบนะคำว่าสงบในที่นี้อรรถกถาอธิบายว่าสงบด้วยพละสมาบัติ ก็บอกว่าเที่ยวไปด้วยระหว่างเที่ยวไปก็เข้าพละสมาบัติไปเรื่อยเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นก็นี่แหละเรียกว่าคนสงบที่แท้จริงเพราะมีอารมณ์ที่สงบคือนิพพานเป็นอารมณปัจจัยจิตที่ซ่องเสพนิพพานที่เสพให้มากทำให้มากก็คือผลจิตนั่นเองเนี่ยนะก็เข้าพละสมาบัติเที่ยวไปเรื่อย รอการที่เป็นอนุปาทิเสสนิพพานธาตุเหมือนกัน ได้ยินว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสสอนท่านพระราหุลด้วยพระคาถาเหล่านี้เนืองๆด้วยประการชนิดนะแสดงว่าสอนบ่อยมากตั้งสอนอย่างน้อย13พรรษาเนี่ยนะซึ่งคาถาเหล่านี้เจอกันก็จะถามคาถาเหล่านี้เรื่อยๆเรื่อยๆนะเพราะอะไรเพราะว่าตอนนั้นพระราหุลเนี่ยท่านยังเป็นหนุ่ม